ทนกินอาบน้ำห่อนนอนได้บ่อิ่มตา จนกายามองเศร้ามาดาว แสนลำบากทนทุกยากเลี้ยงลูกน้อยอ่อยอุ้มขึ้นใส่ทัน เลือดในอกแม่นั้นกายกันแป้งผสม มาเป็นนม ให้เฮากินจังใหญ่มา ป่านนี้ แนวใดดีแม่กะหามาป้อน ถึงยามนอนแม่กะกอม คอยถนอมลูกน้อยอ่อยเข้าบอนนอน ยามลูกหนาวและฮ้อนแม่กะคอยปฏิบัติฮ้อนแม่เอาวี พัดบัดเพื่อหนาวเอาเพ ตุ่ม มารดาคอยอ่อยอุ้มกินนมจมใส หักลูกปานดวงใจระวังภัยทุกด้านบ่มีให้ ทางตา ยามลูกอยากกินเนื้อแม่ก็แล่นไปหา ยามลูกอยากกินปลา แม่ก็หามาเลี้ยงบอกเคียงใจเจ้าจากยางอันตรายต่างๆทั้งเรียกลูกในเหียดเหียนบ่มีให้ไต่ตองคอยถนอมเพียรเลี้ยง ขอแต่เพียง ลูกเติบใหญ่ แสนลำบากปานใดแม่กะทนต่อสู้หนาวห่อนบ่หวั่นไหว คุณพ่อแม่นั้นได้เพิ่นจัดอยู่ ในฐานะ หนึ่งเป็นพรหมสองเป็นพระอาทิตย์จันทร์ประจำบ้านสามเป็นอาจารย์ด้วยเทวดาเป็นข้อสี่ ข้อห้าเป็นเจดีย์ประจำเฮือนกะว่าได้
นายแคนลำลอง
อาหูในข้อที่หกต่อไทยให้หมายไว้แก่ใจ
ซี่อิหยังซี่มิเนอร์ ได้แม่ได้บ่ ของแม่ยิ่งนี่ซี่มิเนอร์บ่
เพราะฉะนั้น
บ่ได้
คนสิดีต้องได้เลี้ยงพ่อแม่และดู กตัญญูกตเวทีจังสิดีไปได้ งานใดๆทำส่วนสนองคุณอย่าได้ขาดทั้งญาติพี่น้องดำรงไว้เท่าตระกูล บำเพ็ญบุญกุศลสร้าง ยามเพิ่นไกลไล หลวง ถือเอาดวงดอกไม้บูชาไหว้อยู่สวรรค์ คุณพ่อแม่ว่านั้นขนานาเปลือลาย ขันเป็นชาย ควรคิดบวชแทนพระคุณเจ้าองค์ พอให้สองเขือเท่าเบาใจ ไว้ก่อน อาศัยผ้าจีวรเป็นบันไดไต่ ขึ้น เมือง ฟ้า สู่สวรรค์ พระคุณแม่ ลำฟ้า มหาสมุทรเอ่ย บริสุทธิ์จะหาได้ เสมอเหมือน รักของแม่ เป็นรักแท้ ไม่แช่ เชือน รักลูกเหมือนดวงใจ ไม่ เสื่อม คลาย มีความหมายเหลือล้ำเกินหาคำสิมาเอ่ย ลูกบ่เคยเด้อลบลาง สิย่อไว้ แม่นใส่หัวพระคุณเจ้า พ่อแม่เฮียม โอ้ยเด้น้อย โอ้ยนา โอ้ยละนา นี่ละพระคุณของแม่บรรยายไปเท่าไรก็บ่จบพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ ผมสมจิตบ่อทองก็ถือโอกาสล่ำ เถิดของพระคุณแม่ก็แล้วกันนะครับอืมบอกถึงพระคุณแม่ให้พี่น้องได้ฟังกัน ต่อไปกสิแม่ครู่หอมหวนเพิ่นล่ำจักก่อนหนึ่งเป็นก่อนล่ำที่เพิ่นแต่งขึ้นมาใหม่ๆเพิ่งแต่งแล้วบางหันนะครับมองใดผิดตกบกพร่องแต่พี่น้องให้อภัยในกันแล้วกันให้แม่ครู่มานั่งนี่มา โอ้มันแข็งอยู่แข็งอยู่ ลองนั่งเบิ่งบ่หักดอกบ่หักบ่ เอายับอีมาดิ
เอานี่แล้วมันจังมาตรฐาน
ยับไปเป็น ที่ตรงกลางกล้อง
เออ
อ่าเป็นคิวของแม่ครู่บัด
เอาเอาเอาตัวมานั่งแม่แม่สุผู้สุคนเนาะค่ะที่ลูกหลาน ผู้บ่ได้มานะคะอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่ต่างจังหวัดจังซี่เนาะค่ะ ค่ะได้มีโอกาส ค่ะส่งคำอวยพรมาให้แม่นะคะ ส่งคำอวยพรมาให้แม่ก็ ก็ถือว่า แม่ก็ซาบซึ้งใจนะคะแม่นบ่มีเงินมีทองมาหาแม่ เพิ่นก็ดีใจภูมิใจ ให้ว่า ลูกยัง คิดเห็นพ่อเห็นแม่อยู่นะคะ ค่ะมื้อนี้ก็ขอ อวยพรให้แม่แม่สุผู้สุคนนะคะวันแม่แห่งชาติแม้แต่บ่แม่นวันที่สิบสองสิงหานะคะเฮาก็มีแม่อยู่ในใจเสมอมา ค่ะเป็นกลอนลำที่แม่ครูเพิ่งแต่งแต่งเพิ่งเสร็จนะคะบ่ทันกันกองปานใดก็ ลองฟังลองเบิ่งนะคะ ขอฝากไว้ค่ะ เอาแค่ไรไงบ่ แค่นสดบ่มี โอ้ยละน้อ ละบุญเอ้ยบุญพระคุณล้นบ่มีหยังมาเปรียบพอ ส่วนเพื่อนดินนอกแผ่นฟ้ามันดาเจ้า แม่นหักแพงเฮาควรได้ ให้คิดเห็น แน่เด้อคำ โอ้ยนาโอ้ยโน โอ้ย ละนา พระคุณของแม่นี่เหนือกว่าคุณเขา หาแนวสาแนววัดแม่นบ่มีนอกเกินเจ้า บ่มีหยังมาเท่าคุณมันดาหาบ่เกิน ยามถือผ้าลูกอ่อนน้อยอยากกินส้มและหวาน เกิดวิ่งเวียนไปสู่ด่านน้ำลูกกออยู่ในคัน อาสจันแม่ทนทุกข์บ่กำจัดเฮาทำบ่อยากให้เป็นกรรม บ่ให้มีเวรตอง แม่ประคับประคองเลี้ยงลูกมาจนเติบใหญ่ลูกคำเอ่ยสิ่งที่แม่มอบให้ คือใจซื่อถือจริง บ่ประวิงแนวใดแม่นมีไผมาตอน แม่ประคองบุตรไว้แนวดีๆกะหาทรง ใจประสงค์อยากให้ลูกคำได้อยู่เย็น บ่แม่นเป็นเรื่องเล่นคุณแม่มหาศาล จักรวาลแดนดินแม่นบ่มีแนวเท่า ยามถึงวัยชราเฒ่า พวกลูกของเขา ไปใส่นอบ่เห็นอวยลูกคำเอ่ย หาทำงานรับจ้างหรือตัวเจ้านั้นทุกหลาย บางเทื่อแม่นอนห้องไห้ คอยว่าลูกปานใดเด้นอ แม่อยากพ่อลูกอีกเทื่อลูกคำเอ่ย อยู่ที่เหนือที่ใต้ขอให้เจ้านั้นอยู่เย็น ขอให้เห็นเพียงหน้า ลูกเต้ากลับขึ้นมาเห็นแล้วแม่อบอุ่น ลูกคำเอ่ย แม่นบ่มีเงินทอง แม่นบ่มีของคาลำได้เห็นหน้า แม่นเต้ามา ลูกหลาเอ้ย โอ้ยนาโอ้ยโอ้ โอ้ย ละนา ค่ะเป็นก่อนล่ำพึ่งแต่งนะคะเพราะท่านได้คัดเก่าปันใดนะคะมาให้เป็น คติสอนใจให้ลูกเต้านะคะพ่อแม่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผิดพลาดไปพ่อแม่อภัยให้ได้หมดนะคะแม่นลูกเข้าสิดีสิซัวจังได้ค่ะคือหัวอกพ่อหัวอกแม่ ค่ะยกไว้เหนือหัวเหนือเกล้ากระหม่อม คุณครูบาอาจารย์ผู้นั้นจังสิเจริญรุ่งเรืองเฮียงหึงไปได้เด้อค่ะเด้อคำพรจากปากพ่อแม่ ก็คือเป็นยาวิเศษเนาะค่ะที่เฮ็ดให้ชีวิตเฮา ได้สูงขึ้นนะคะสำหรับคนที่ลบชาติประมาทคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่คนผู้นั้นก็คือ ตกต่ำไปนะจังสิล่ะค่ะเพิ่นก็เลย ได้เป็นคติธรรมสอนใจให้ลูกๆสุผู้สุคน อย่าคิดว่า เฮา มีแล้วนะคะเฮาลืมคุณพ่อคุณแม่เฮาคิดว่าเฮาดีเฮาเด่นค่ะ แต่กลับไปบ่รอดคือเก่าค่ะคนผู้นั้นก็คือบ่เจริญค่ะเป็นคำอวยพรของแม่ครูนะคะขอให้ ลูกๆหลานๆค่ะที่ได้ฟังอยู่ ก็ขอให้คิดได้ทำได้นะคะปฏิบัติได้กับพ่อกับแม่ที่พ่อแม่เฮากำลังที่มีชีวิตอยู่ ในทุกมื้อนี้นะคะค่ะมีเวลาก็ถามข่าวถามข่าวมีเวลาแม่นว่าเฮาบ่ได้ไปหาเพิ่นก็ส่งข่าวส่งข่าวถามว่าเพิ่นกินข้าวไป แม่บ่สบาย ดีขึ้นไปจังสิเพิ่นก็ดีใจนะคะ ให้ว่าจากใจของแม่นะคะ
บ่มีหยังเลยดิ
อ่ะ ฮะ
ลำใดต่อบัด
อ่ะวันนี้ล่ำแล้วล่ำผู้ละก่อนแล้วกับอาจารย์สมจิตบ่อทองบัดนี้ก็สิ ลองทดสอบเพลง เนาะในเมื่อได้จับไม้แล้วนักร้องกันจับไม้แล้วร้องต่อเด้ ร้องก่อนเดียวบ่ได้มันผิดคู่
เอาควันไม้เปิดฟังในหอมหอนว่อนแฟน
เอาหอมหวนวอนแฟนมาเดี๋ยวเบิ่งไปไปหาเบิ่งเหนือก็เด้อบ่ทันจำได้ค่ะ <laughs> เอาหอมหวนวอนแฟนละค่ะไม่ห่างกับสั่งเนาะ
แม่น
ค่ะ
ครับนี่เป็นเบอร์พิเศษครับรางวัลพิเศษครับ
อ่าเด้อครับบัตรเอาเด้อบัตร
อยู่ข้างทางเนี่ย
<laughs> โอเค
ศิลปินจำเนื้อบ่ทันได้พี่น้องเบิ่งเนื้อก่อนเด้อเบิ่งเสียงเพิ่นจักหน่อยเบิ่ง
ครับแม่ครูนะครับร้องเพลงนะครับซ้อมเพลงผลงานเพลงใหม่นะครับหอมหวนบอนแฟน
หอมหวนคำครวญอ่อนอ้อนแฟนเพลงร้องกลับบรรเลงแฟนเพลงจงโปรดเห็นใจ ด้วยความรักยิ่งสิ่งที่ร้องออกมาจากใจ วันนี้ได้มารับใช้ ฝากไว้ในใจ หอมหวนเทพรุ่งเรือง อ่าเป็นเพลงใหม่ก่อนใหม่นะคะที่แม่ครูแต่งขึ้นมา กราบกรมบรรทาลูกขอขมาไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยเนรมิตให้แฟนจงรักจงหลง เสียงที่อ่อนอ่อนคำวอนด้วยจิตจำนงหอมหอมใจเสื้อตรงหวังว่าแฟนคงจะให้แรงใจ ขอบคุณมาลัยกำลังใจด้านหน้าเวทีจะกี่เดือนกี่ปีหอมหวนคนนี้ยังเป็นคนเดิมแฟนไม่ตีจากยังรักยังเชียร์เหมือนเดิมขอกำลังใจซื้อ แฟนเพลงอย่าได้ไหน กลับมาอีกทีพร้อมคุณความดีที่ยังหนุนส่ง เอฟ ซี ยังมั่นคงจะไม่ลืมลงแฟนเพลงเมตตา หอมหวนกลมกราบพี่น้องที่ช่วยนำพากำลังใจนั่นนะตราบสิ้นชีวะไม่ลืมไม่ลืม เสียงลำเสียงร้องทุกทำนองที่เคยอ่อนอ่อนลูกชาวเมืองอุดรมาขออ้อนลูกหลานปู่ตาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบพ่อทิศแฟนเพลงเมตตาขอให้บุญรักษาที่ได้มาขับร้องวอนแฟน ขอเสียงแม่ค้าอยากขึ้นมาบนหน้าเวทีฮักแม่ครูคนนี้จำได้บ่น้อแฟนจ้า ขอเสียงแม่ค้า ดังๆเถิดนะแฟนจ้าขอเสียงคนโสดที่ผัวไม่ได้ตามมาฝากขอเสียงแน่จ้า ถ้าผัวไม่มาถือว่าผัวไม่มี แม่ครูคนนี้เมื่อครูความดี เอฟ ซีทุกท่านฝากติดตามผลงานจะเป็นลูกหลานศิษย์ของปู่ตา บารมีเคยสร้างสะสมเคยทำกันมาฝากขอเสียงแน่จ้า เจ้าภาพจงเจริญ ทุกคนเถิดแฟน ข้าขอฝากไว้นะคะ หอมหวนวอนแฟนพร้อมกับ แม่ห่างค่ะสร้างกำลังสิปล่อย เอ็ม วี เร็วๆนี้นะคะ
ผ่านไปครับ หอมหวนวนแฟนนะครับ เปิดฤดูกาลเพาะกันแน่นอนนะครับก่อนล่ำปานี้
จากงานเพลงนะครับของแม่ครูของเพลงเรื่องอาจารย์สมจิตร
ค่ะ
บ่อทอง
พร้อมกับแม่ห้าง
สมปล่อยนะครับหอมหวนบอลแฟนนะครับ
แม่ห้างกระสร้าง โอ้หอมปิ่งกบ
กำลังจะปล่อย เอ็ม วี นะครับ
กำลังหิวข้าวนะคะกำลังยำบักฮุงแล้วก็ปิ่งกบฮ้อนๆกินเที่ยง
แล้วก็เพลงแม่ห้างกะสร้าง ลองดูนะครับ
เป็นคาราโอเกะสอบสักคน
ค่ะสอบถือว่าสอบแล้วค่ะฟังเสียงสดๆสักก่อน
เป็นของขวัญวันแม่นะ
อ่า ขอฝากไว้ด้วยค่ะเด้อตัวอย่างลงช่องแล้วเนาะ
ไม่ไม่สดสด
ค่ะลงช่องแล้วแม่ห้างกาซางค่ะรอติดตามผลงานค่ะ อันนี้หักแม่ห้างมันมีแต่ห่างกับห่าง มีหักแม่ห้างแม่ห้างกาซาง
แม่แม่ห้าง
แม่ห้างจังเจ้าอยากสิเอาเป็นลูกเป็นเมีย
กลับมาบ่ ฮักแม่แม่ห้างกะสร้าง
แม่ห่างกระสร้างนะคะเป็นผลงานก่อนลำที่แม่พูดแต่งขึ้นมาลองคู่ครับอาจารย์สมจิตโบโท
จะได้มีสาวมันเป็นเสียงแท้นะ
อ่าผู้ใดฟังอยู่เต้นไปนำกันได้เด้อถือว่าออกกำลังกาย
แม่ห้างจังเจ้า อยากสิเอาเป็นลูกเป็นเมีย ให้ว่าเจ้าเสียได้มาเป็นเมียของอายได้บ่ คิดมักแห้งแห้งอายบ่เคยตีลูกที่บ่มีพอ มาพบเจ้านี่น้องแม่ห้างลูกสามคืองามแท้นอ
น้องเป็นแม่ค้างแต่บ่ได้ห่างคือกระทอ ลูกบ่มีพ่อเขาทิ่มเขาป่าหาลูกไป ขอเต้นหน้าหานเอาสิ่งที่ผ่านไปถูกเขาไป เป็นแม่ห่างใหญ่ ไผไผ ก็คงสิว่า
แม่ห้างจังเจ้า ไผสิเว้า สิว่าบ่ดี แต่อายคนนี้ฮักหมดใจ บ่มีไผ ทอง ไผตีว่าห่างมันบ่ได้ห่างคือกะทอแม่ห้างผัวทิ่มเจ้าน้องลูกอยากที่พออายขอรับอาย
น้องเป็นแม่นางใจยังว่างจากคนเข้าใจ คันเอาผัวใหม่ ย่านเป็นคือผัวเก่าแท้นอ ขอเต้นนานให้มันสำราญหัวใจก่อนบ่ เมื่อนี้เบรกแตกแล้วนอ พวกแม่ห่างใหญ่ขอทำใจก่อนนะ
ขอเสียงแม่ห้างใจไอว่างรับได้เสมอ ครั้งใดมาเจอ กับผัวใหม่แล้วเจ้าสิบุญ เด้อ แม่นผัวสิป่าแม่นผัวเจ้านี่ขาดความอบอุ่นใจนี้มอบใแม่คุณขอมอบไออุ่นให้กับแม่ห่าง
อ่าจบจากวันนี้เอากลับมาได้บ่อีกจักเพลงนะคะ
แม่ห้างจังเจ้า ไผสิเว้าสิว่าบ่ดี แต่อายคนนี้ฮักหมดใจ บ่มีไผ ทอง ไผสีว่าห่างมันบ่ได้ห่าง คือกะตอแม่ห้างผัวทิมเจ้าน้องลูกจากที่พออายขอรับอาย
น้องเป็นแม่ฮ้างใจยังว่างจากคนเข้าใจ คันเอาผัวใหม่ย่านเป็นคือผัวเก่าแท้นอ ขอเต้นนานให้มันสำราญหัวใจก่อนบ่ เมื่อนี้เบรกแตกแล้วนอ ผัวแม่ห่างใหญ่ขอทำใจก่อนนะ
ขอเสียงแม่ห้างใจไอว่างรับได้เสมอ คันใดมาเจอ กับผัวใหม่แล้วเจ้าสิอุ่น แม่นผัวสิป่าแม่นผัวเจ้านี้หากความอบอุ่นใจนี้มอบให้แม่คุณขอมอบไออุ่นให้กับแม่ห้าง
อ่าเพลงสนุกสนานอีกผลงานเพลงแม่ห่างกาซางนะคะ